สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ ก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเช่นเดิมนะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของอาจารย์นะคะ สามารถแอดไลน์มาตาม ID ข้างล่างนี้แจ้งกับทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ ก็จะนำท่านไปพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงของอาจารย์ท่านอื่นอีกด้วยนะคะ ซึ่ง ดาวเด่น 6 ดวงนี้นะคะ อาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของสถาบันของเรานั่นเอง ท่านใดที่อยากจะเข้ามาเรียน โหราศาสตร์เบื้องต้นหรือหลักวิชาการวิชาอื่นนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ ก็ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะต่อยอดบุญร่วมกันนะคะ ทางสถาบันค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพนะคะ ทอดกฐินที่วัดบ้านพาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ สามารถต่อยอดบุญร่วมกันได้นะคะ ก็บอกบุญกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ก็มาพบกับดาวเด่น 6 ดวงเช่นเดิมค่ะ วันนี้ดาวเด่นดวงแรกนะคะ คือดาว 3 ค่ะ ดาว 3 หรือดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 2 ประจำวันนี้ค่ะ คือดาว 5 นะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 3 ดาว 7 นะคะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 4 ค่ะ คือดาว 1 ดาว 1 หรือดาวอาทิตย์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 2 ค่ะ ดาว 2 นะคะ หรือดาวจันทร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 6 นะคะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งทลิโทแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 4 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันค่ะ ก็เป็นประจำทุกวันนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะคัดออกมาตามที่อาจารย์แอ้ชอบ 4 ดวงค่ะ ดวงแรกนะคะคือ 2 ค่ะ 6 ค่ะ 3 ดวงที่ 4 นะคะคือ 7 ค่ะ 2 6 3 7 ดวงเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบคือ 3 นะคะ ทุกท่านสามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยค่ะ อาจารย์ก็จะจับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ หรือท่านใดที่ชอบใน 6 ตัวนี้นะคะ สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลย เอาที่ท่านชอบนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรับโชคค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ